เท้าหันมานี่หันขอบ
นี่
เช้าบ่าย 2 โมง
ผอ. ทั้งคู่เลยนะครับ
เท้าชิดเท้าชิดเท้าชิดตัด
ฝาแฝดนะ
อาจารย์ยืนแบบนางสาวไทยยืดตัวยืดไหลขึ้น
โอเค
เห็นบอกว่าสอนก็โรงเรียนใกล้กันสอบก็ได้
โอเค คะแนนเท่ากัน
พร้อมกันคะแนนเท่ากันนี่
อาจารย์ขาออกมานิดนึง
ทีนี้สำคัญเวลาถ่ายรูปเนี่ย
นี่
นะ
รูปขนาดเท่ากันเสียเงินเท่ากัน
อาจารย์ยืนตั้งหลักให้ดีๆนะยืนตั้งหลัก
ใคร จะสวยกว่ากันแหละ
แล้วเดี๋ยวจะจำหน้ามันไม่มีใครสวยกันนะมันจะสวยทั้งคู่
ปัก
สวยทั้งคู่
คนนี้ตัวใหญ่คนนั้นตัวเล็ก
ละเอ้ยแต่ความสูงนี่เท่ากันนะฮะนี่ผอ.โอ้โหเยี่ยมเลย
ไม่เป็นไรอย่าเอียงมานี่ โอเค อย่างนี้เลย
อยู่แถวบางน้ำเปรี้ยวนี่เอง
เราสูงกว่าเขาหน่อย
วันเสาร์เสาร์เสาร์เนาะนี่แหละ
บางขนาด
ให้จบก่อนอาจารย์อันอาจารย์สายหนึ่งมาอยู่ทางนี้พี่แต่
ไม่ดีแล้ว
คุณเหรอ
ดีแล้วดี
แล้วเราตัวใหญ่
นี่
อย่า
มันจะได้สายจะได้
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่สายมันแบบนี้ถูกแล้วนี่ให้มันสายเข้าหากัน ไม่ ถูกแล้วอย่างนี้อะไรดีแล้วสวยมันจะเข้าหากันหรือมัน ไม่หากันไม่ได้ไม่สวย
นี่แฟนนายกสมาคมต้องดูแลอย่างดีนะเนี่ยนี่
ไม่สวยโดนอีก
ไม่สวยโดนอีก
อาจารย์ขาเท้าต้องชิดกันอาจารย์เท้าชิดกัน
จะโดนเรื่องอะไร ต้องสวยอย่างเดียว
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับไว้อยู่ เดี๋ยวดูคู่นี้จะได้โชว์นะ
ขอลงที่นี่นะคะ
ผมว่าแต่งคนนี้ก็ไปสวยอีกคนหนึ่งได้นะ
เนี่ย อาจารย์ขามือไม่ต้องแนบมากนะคะกำมือแล้วก็ปล่อย ค่อยๆปล่อยเนี่ยโอเคประมาณนี้จ้า
เดี๋ยวอะไรจะดูให้สองคนออกมาเสร็จแล้วมาเดี๋ยวดูให้
ช่วยอาจารย์ก่อนจะถ่ายแล้วค่อยออกไป
มา
อาจารย์ล้ม
พร้อม อาจารย์สายหนึ่งมือชิดนิดหนึ่งแนบนิ้วทั้งหมด5 นิ้วสาย3มือด้วย สองช่วยดูแสงก่อน ดีครับ พอสาย3เงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นพอสาย3เงยหน้าขึ้นอีก เงยหน้าขึ้นอีก <coughs> พอสายหนึ่งหันหน้าฝั่งนี้พอยิ้มยิ้มทั้งคู่ดี ยิ้ม
เฮีย
พอนิ้วออกมาครับสายหนึ่ง
เฮียเขาบอกแสงยังไม่ได้เฮียใจเย็นๆค่ะ
หน้ากล้องไหนเอา10แล้วกันมันสว่างไปใช่ไหม ลองดูก่อน อีกรูปหนึ่งดูดิเป็นไงโอเคนะหน้ากล้อง10แล้วนะครับ ดีไหม
ดีไหมจ๊ะ
นี่
โอ้สวยสวยพออยู่เฉยนะ
ใช้กล้อง ไม่ธรรมดานะครับ เห็นบอกว่าตัวนี้เป็นล้าน 1.8 ล้านโอ้โหมีเสียงกระซิบมา1.8 ล้าน <laughs> นี่
เฮียเข้าไปจับบ่าข้างซ้าย
ไม่สวยได้ยังไงนี่ตัวกล้องตัวนี้1.8 ล้าน
คนนี้อวบกว่า
คนถ่ายไม่มีมูลค่า พร้อมนะครับพอยิ้มยิ้มดี พร้อม
ต้องสวยอย่างเดียวเลีย
ด
อ๋อมือขอเข้าไปแล้ว
คน เอาเข้าไปหักสาย
มือขวา มือขวา
สายหนึ่งมาให้ด้วยข้างสายอ่ะบ่า
ดีนิ่งๆก่อนนะ
ข้างสายข้างสาย
เอาไม้
เออ
ช่วยดูก่อนนะคะพอมองที่นี่ พอยิ้มหน่อยคนที่สายสามยิ้มหน่อย
พ่อค้าใช้สามมือชิดลำตัว
โอเค
นะคะโอเคโอเค
มือฝั่งนี้ไม่โอเค ท่านยิ้มหน่อย ยืดอีก
เฮียมือ เฮียมือท่านสายสามไม่สวยข้างสายนะเฮีย
นี่แหละนี่แหละดูแล้ว
ลองช่วย
ยิ้มใช้ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ
ยิ้มยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มครับยิ้มอย่างเดียว
เป็นไงดูใช้ได้ไหม ยิ้มเลยค่ะ
ยิ้มครับ
เฮียเป็นไงยายจ๋าสวยแล้ว
อีกรูปหนึ่ง
ยิ้มครับ
ค่ะ
ไปแล้วสวยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวขอรูปหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งขอสวยๆแฟนว่า
อย่าช้าเท่าไหร่นะพอ
ช้าอย่าช้าตีแล้วค่ะ
อย่าช้าพอ พอบอกจะไปแล้ว
อ๋องถ่ายมาอ๋องถ่ายไหมเฮียอ๋องถ่ายไหมเฮียเฮียจัดเอง
ไม่ไวไม่ไวอ๋องถ่ายอ๋องถ่าย
อ่ะอ๋อดี
อ้าว
เอาอ๋องถ่ายมา เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะถ่ายมาครับยิ้ม ยิ้มอีกอ่ะอ๋องถ่ายมาอีก เอากล้องต่ำไปอีกฟุตหนึ่งกล้องต่ำไป โอเคขอยิ้มนะดีอ้าว โอเคค่ะอีกรูปหนึ่งขอยิ้มหน่อยมือทำดีๆ โอเคอ่ะยิ้ม
นี่
พอหันไปหน้านิดนึงครับตอนนี้
คมสันเอาใจใส่ลูกค้านะครับ
โอเคเป็นไง
เอาไหม
โอเคแล้วนั่นยังเตี้ย
ได้แล้วเนาะ
ได้
ระดับ
ได้
ยังเอา
นายก
แล้วงาม
ยิ้มเอา
สมาคมธุรกิจการถ่าย
แล้วไม่อยากถ่าย
ครับ
ภาพ
ถ่ายไป
ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี
อ้าวโอเค
เลยเลยขา
อ่ะสวยแล้วพอ
ขอเรียกว่าขามาเป็นห่วงอยู่
ค่อยๆพยุง
เพราะอะไรรู้ไหม
ต้องพยุง
ล้มไปเอ็นเสียสองเส้น
แล้ว